สวัสดีวันเช้าทำงาน กับการง่วงนอนมาก <laughs> ตอนนี้เรานั่งรถกำลังเข้าโรงงานนะคะ อันนี้คือช่วงพักทำงานแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ที่เหลือ เข้ามาห้องน้ำก็ถ่ายไปเลย นี่เดินมาจากโรงอาหาร กำลังมาเข้าไลน์อยู่
ได้ ขอถ่ายคลิปก่อนแล้วกัน
แล้วก็กลับบ้านกันจ้ากลับห้อง จะนอน เหนื่อยมาทั้งวัน
ถ่ายคลิปแล้วคลิปอีกคลิปอีกไปตัดต่อใส่กัน
คนเยอะโอ้ ที่ข้างนอกแล้ว ไปตามหารถกัน
หูแสง
อยู่บนรถแล้วนะคะ กำลังนั่งรถกลับหอ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่